คนดูครับ ผมขอร้องครับ กดไลค์เถอะครับ กดเถอะครับ มันมันไม่ยากเลยครับคนดู กดกดไลค์เถอะครับ ผมพูดดีๆแล้วครับ ขอบคุณครับ
โอ้ แล้วขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับช่อง คนดีคนเดิมนั่นเองนะครับผมวันนี้ผมจะมานะครับผมสำหรับคนที่อยากได้แหวน เอ้ย อยากได้เอ่อดาบอาร์นอสแบบเร็วๆนั่นเองนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคในการฟาร์มโทเค็นนะครับผมนะโทเค็นไอโทเค็นสุ่มดาบอาร์นอสนั่นเองนะครับผมนะก็สามารถเอ่อ ฟาร์มกันได้นะครับผมนะท่านผู้ชมนะ ก็สำหรับคนที่อยากได้ว่าโอ้พี่ผมอยากได้เออดาบอาร์นอสเร็วๆนะก่อนที่มันจะเอาออกนะครับ เออผมกลัวว่าอีกไม่นานมันจะเอาออกหรือเปล่านั่นเองนะครับผมดาบอาร์นอสนะเพราะว่าดาบอาร์นอสมันเป็นของ limited หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมนะเออ ก็ผมจะมีเทคนิคนะครับสำหรับคนที่อยากจะได้ดาบอาร์นอสเร็วๆนะครับก็คือเทคนิคการฟาร์มนั่นเองนะครับผมการฟาร์มไอ้โทเค็นอาร์นอสนั่นเองนะครับผมผมจะมาฟาร์มให้ดูในคลิปนี้นั่นเองนะครับผมวิธีการฟาร์มมีอะไรกันบ้าง ผมจะมีอยู่ประมาณสองวิธีนะครับผมในการฟาร์มนั่นเองนะครับผมนะก็มาเดี๋ยวเราไปดูวิธีแรกกันก่อนนะก่อนจะไปดูนะครับผมก็ฝากทุกคนกดไลค์กันด้วยคนละหนึ่งไลค์นะครับผมก็จะไปดูคลิปกันนะครับผมแล้วก็ฝากร้านไก่ตันของผมด้วยร้าน AT Shop นั่นเองนะครับผมโอเคลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ โอเคครับผมมา เดี๋ยวจะมาสอนฟาร์มกันเลยนะครับผมอันดับแรกเลยเทคนิคแรกครับก็คือการตีบอสเอ่อบอสที่อยู่บนเกาะสูงๆเนี่ยบอสไอ เอ่อเอ่อคาคาเฟอีนนะครับมันมันชื่อว่าบอสคาเฟอีนนะท่านผู้ชมนะอ่ะให้ทุกคนขึ้นไปตีบอสไอเวนี่นะครับผมนะท่านผู้ชม อืม ประมาณนี้นะอ่ะ ให้ทุกคนมาตีบอสตรงนี้นะครับผมนะจะมีบอสไอเฮียนี่เกิดนะครับ มันจะเป็นบอสไอผู้หญิงใส่เสื้อเออใส่เสื้อ ใส่เสื้อแบบแบบแบบดูแบบ แบบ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  แบบแบบแบบหน้าตาเก๋ๆหน่อยนะเออประมาณนี้นะท่านผู้ชม โอเค ถ้าเราตีไปนะครับผมถ้าเราตีไอเวนนี่ไปนะจะมีโอกาส drop หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือ drop ไอ โทเค็นในการสุ่มดาบอาร์นอตหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับจะมีโอกาส drop ประมาณสองถึงสามโทเค็นนั่นเองนะครับปกติก็จะ drop ประมาณสองโทเค็นนะครับแต่ว่าวิธีนี้ต้องรอทุกสิบนาทีนั่นเองนะครับผมนะถึงว่าจะเกิดต้องรอทุกสิบนาทีนั่นเองนะครับผมนะอ่า โอเคนะครับผมท่านผู้ชมก็สามารถมาตีบอสตัวนี้ได้นะครับ มีโอกาส drop หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็สำหรับโทเค็นนะครับ drop สองถึงสามอันนั่นเองนะครับผมนะประมาณนี้นั่นเองนะครับผมนะอ่าโอเคครับก็วิธีแรกก็จะประมาณนี้นั่นเองก็คือตีบอสอ่าตีบอสไอไอเวนี่นะครับผมนะอ่าตีไปเลยเนี่ย I am atomic ปิว อึดชิบหายนะครับท่านผู้ชมนะอ่ะโอเคนะครับต่อไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะเออพาไปดูวิธีที่สองนะครับผมวิธีที่สองในกลับมาก่อนตรงนี้ก่อนอ่ะโอเคนะมาสำหรับวิธีที่สองครับก็คือทุกคนต้องรับ quest นั่นเองนะครับผมซึ่ง quest เนี่ยก็ไม่ใช่ quest ธรรมดาทั่วไปอย่างเช่นตีมอนโง่ๆพวกนี้นะเออแบบว่า quest นี่คือแบบไม่ใช่ quest แบบให้ทุกคนมาแบบตีมอนไอไอนี่นะไม่ใช่ว่าให้ทุกคนมารับ quest ตรงนี้แล้วก็ตีมอนโง่ๆนะครับผมนะก็คือ quest ตรงเนี้ยมันคือ quest ประจำวันครับผมให้ทุกคนกดตรงนี้นะตรงนี้อ่าตรงนี้นะท่านผู้ชมนะแล้วก็กดไปเนี่ยครับผมมันจะมี quest ขึ้นนะครับผมอย่างเช่นคือผมทำ quest หมดแล้วไงมันเหลือแค่ quest เดียวก็คือ quest ไอ summon boss หนึ่งร้อยตัวจะได้รับหนึ่งเอ่อโทเค็นนะครับก็คือโทเค็นเนี้ยเอาไว้สุ่มเอ่อเอาดาบอานอสนะครับซึ่งถ้าคุณทำ quest พวกนี้เสร็จนะครับมันจะได้ประมาณเออเออเกือบเกือบจะเยอะอะเอาง่ายๆเลยคือเยอะครับท่านผู้ชมถ้าทุกคนทำ quest ทั้งหมดรายวันหมดใช่ไหมก็จะได้เยอะพอสมควรนะเยอะกว่าตีบอสแน่นอนนะครับรับประกันเลยนะครับผมนะครับแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมแบบว่าเออขี้เกียจแบบว่ารอ quest ประจำวันก็สามารถกด re quest ได้นะ re quest ได้นะครับใช้ห้าหมื่น gem นะเออสำหรับคนที่แบบขี้เกียจรอรายวันก็กด re ไปเลยครับผมอืมจบๆนะฮะท่านผู้ชมนะโอเคประมาณนี้ครับสำหรับการสอนฟาร์มโทเค็นในการสุ่มดาบอานอสนะครับท่านผู้ชมก็สามารถไปใช้กันได้นะครับผมท่านผู้ชมก็โอเคคลิปนี้ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับผมโอเคเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
โอ้ยขี้เกียจฟาร์มว่ามีร้านไหนขายรหัสราคาถูกบ้างวะอยากได้แบบเทพชิบหาย แต่กูไม่อยากซื้อแพงอดีตประเด็นจะมีร้านไหนบ้างวะไอเฮียเอ้ยเครียดชิบหาย
นั่นเหรอนี่นายอยากได้รหัสเทปเทปแต่ว่าไม่มีงบใช่ไหมล่ะ ฉันแนะนำร้านนี้เลย AT Shop ร้านบริการหายไกลแต่ราคาถูกเริ่มต้นเพียงแค่หนึ่งบาทนั่นเอง มีทั้งระบบสุ่มและระบบการันตีสามารถซื้อได้ทั้งแบบสุ่มและการันตีได้เลย และมีรหัสเทพเริ่มต้นเพียงแค่ สี่สิบ บาทนั่นเองโคตรจะคุ้มเลยแต่รหัสอย่างเทพมีผลถาวรเต็มแบบบึมบัมซัมเบย์สามารถซื้อได้เลยที่ AT Shop